ดร.ชาลอทีวี ภูมิใจเสนอ กลับมาที่คดีของพระพยอมนะครับเรื่องของกรณีที่ดิน ครับก็มีการแถลงข่าวว่าอัยการนะครับได้รวมตัวกัน ช่วยทวงคืน10 ล้านเงิน10 ล้านให้กับพระพยอมพร้อมยื่นข้อเสนอ จ่ายเพิ่มแลกที่ดิน น่าสนใจนะครับมาดูเนื้อข่าวกันก่อนนะฮะก่อนที่จะ commentator <laughs> แหมเหมือนนักวิพากษ์วิจารณ์นะ ก็กรณีเรื่องของ ที่ดิน นะครับวันนี้นะครับนายปรเมศวร์ อินทรชุมนุมนะครับอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี พร้อมด้วยอัยการ จังหวัดนนทบุรีนะครับได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว พระพยอม นะครับกรณีเรื่องของการ เผยช่องทางในการทวงเงิน10 ล้านบาท ให้กับทางด้านพระพยอม พร้อมกับมั่นใจว่าจะชนะเพราะถ้าไม่มั่นใจ 100% คงไม่มาทำคดีให้ อ้าวน่าสนใจนะน่าสนใจ ท่านอัยการประเมศนะครับกล่าวว่า ช่องทางการต่อสู้ให้ได้เงิน ค่าที่ดินคืน10 ล้านเนี่ย10 ล้านคืนนะฮะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่มาตรา 1332 นะครับบุคคลใดซื้อทรัพย์สินมาโดยสุจริต ในการขายทอดตลาด หรือในท้องตลาดหรือจากพ่อค้าซึ่งขายของชนิดนั้น ไม่จำต้องคืนให้กับเจ้าของที่แท้จริง เว้นแต่เจ้าของจะชดใช้ราคาที่ซื้อมา หมายความว่าให้พระพยอมนั้นอยู่เฉยๆรอให้เจ้าของที่ดิน มาฟ้องขับไล่ จากนั้นค่อยต่อสู้เรียกเงิน10 ล้านคืนจากเจ้าของที่เช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นเทคนิคทางกฎหมายนะครับแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1332 นะครับเปิดช่องทางนะครับเพราะว่าเป็นการซื้อมาโดยสุจริตเดี๋ยวจะมาได้เรียงกันนะครับตอนนี้ เอาเนื้อข่าวให้จบก่อน อัยการประเมศก็กล่าวว่าการทวงเงิน10 ล้านนะ10 ล้านบาทคืนเนี่ยนะ พระพยอมเนี่ยสามารถทวงได้2ทาง ทางแรกนะฮะทวงคืนจากนางวันธนา ที่นำที่ดินมาขายให้กับพระพยอม และอีกทางหนึ่งคือ ทวงกับเจ้าของที่ดิน ก็จะมีนะครับความผิดฐานปล่อยปละละเลย ที่ดินของตนเองจนมีคนอื่นเอาไปขาย ซึ่งพระพยอม ซึ่งพระพยอมเลือกที่จะไม่ฟ้องนางวันธนาเพราะสงสารที่ถูกหลอกและ คนอื่นก็เอาเงินไปใช้หมดแล้ว ดังนั้นจึงเหลือทางเลือกคือทางที่จะต้องทวงเงินกับเจ้าของที่ดิน ทั้งนี้นะครับยืนยันว่าหลักกฎหมายที่ยกมา จะช่วยพระพยอมทวงเงิน10 ล้าน คืนได้ เพราะถ้าไม่มั่นใจ 100% คงไม่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงขนาดนี้ ทางดีที่สุดก็คือเจ้าของที่ดินต้องออกมาพูดคุยว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไร นะครับจะขายที่ดินและนำเงินคืนพระพยอมก็ได้ ซึ่งทางด้านพระพยอมก็กล่าวว่ายินดีที่จะจ่ายเงินเพิ่มให้3 ล้านแก่เจ้าของที่ดิน เพื่อแลกกับที่ดินผืนนี้ และ พอมีความหวังกับการต่อสู้คดีด้วยนะพระพยอมนั้นก็มั่นใจนะครับว่าหลังจากที่ทีมอัยการนะครับมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่า สามารถที่จะ ดำเนินการนะครับในการที่จะ ต่อสู้เพื่อเรียกร้องนะครับหรือจะเอาที่ดินหรือจะเอาเงินก็ได้ มี2ทางเลือกแต่ถ้าจะเอาที่ดินนะครับพระพยอมก็บอกพร้อมที่จะจ่ายเพิ่ม อีก3 ล้าน แต่ถ้าเจ้าของที่ดินไม่ยอม นะครับก็เอาเงิน10 ล้านมา <laughs> มี2ทางเลือกกันนะ เรามาดูเรื่องของไทม์ไลน์นะครับเรื่องของคดีดัง ปมพิพาทนะครับโฉนดถุงกล้วยแขกของวัดสวนแก้วนะครับในปี 2546 นี่นะฮะศาลมีคำสั่งให้นางวันธนาได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงดังกล่าว เนื่องจากการครอบครองที่ดินทำกินมาแล้ว30 ปี ปี 2547 นะครับนางวันธนาแบ่งที่ดินนะครับเป็น1 ไร่ 1 งาน55 ตารางวา ขายให้มูลนิธิสวนแก้ว ในราคา10 ล้านบาท ก่อนซื้อขายนี่ พระพยอมนะครับก็ ตรวจสอบความถูกต้องนะครับความชัดเจนก็ได้ให้เจ้าหน้าที่นะครับลงไปตรวจสอบโฉนดดังกล่าวกับสำนักงานที่ดิน พบว่า โฉนดดังกล่าวไม่มีปัญหานะครับสามารถซื้อขายได้ไม่มี ติดจำนองนะครับไม่มีการไปค้ำประกันไม่มีอะไรนะครับคือปลอดจำนอง เมื่อมีการซื้อขายก็มีการเริ่มถมที่ดินและก็พัฒนาที่ดินครับและก็จ่ายค่าถมไปอีก 800,000 บาท ปี 2549 นะครับบุตรของ ทองอยู่ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินแปลงพิพาท ได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอคัดค้านสิทธิครอบครองปรปักษ์ของ นางวันธนา นะครับนางวันธนาก็ไม่ได้ต่อสู้คดีศาลสั่งเพิกถอนที่ดินให้มาอยู่กับนายทองอยู่ นะครับก็เกิดคดีพิพาทกันระหว่างนายทองอยู่กับนางวันธนาและมูลนิธิสวนแก้ว เป็นศึกสามเศร้านะครับ นางวันธนาเปิดเผยว่าได้นำเงิน10 ล้านบาทจากการขายที่ดินไปใช้หมดแล้ว เงิน10 บาทนี่ครับที่ขายให้กับ มูลนิธิ นะครับวัดสวนแก้วนะครับก็เอาไปใช้จ่ายหมดแล้ว ปี 2550 นะครับศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเพิกถอนการครอบครองที่ดินปริปักษ์ ที่ดินที่พิพาทของนางวันธนานำไปขายให้กับมูลนิธิสวนแก้ว แล้วส่งผลให้โฉนดที่ดินมูลที่สวนแก้วนั้นที่ถืออยู่เป็นโมฆะ พระพยอมก็เรียกโฉนดดังกล่าวว่าโฉนดถุงกล้วยแขก นะครับกลายเป็นข้อพิพาทใหญ่ระหว่างวัดสวนแก้วกับกรมที่ดินในเวลานั้น ปี 2551 นะฮะ 2551 พระพยอมประกาศสร้าง อนุสาวรีย์ถุงกล้วยแขก ตรงข้ามกับที่ดินแปลงพิพาทเพื่อเตือนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แอดคาราบาวแต่งเพลงพระพยอมถ่ายทอดเรื่องราวที่เกิดขึ้น ปี 2560 วัดสวนแก้วยื่นศาลขอครอบครองปรปักษ์ที่ดินพิพาทเนื่องจากวัดได้อยู่ที่ ที่ดินแปลงนี้มานานกว่า 12 ปีนับแต่ปี 2547 ศาลยกฟ้องวัด จากนั้นวัดได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาล ปี 2563 นะครับพระพยอมก็เปิดเผยว่าทายาทของนายทองอยู่และทนายความได้เดินทางมาแจ้งความว่าศาลมีคำสั่งให้วัดขนย้ายสิ่งของออกจากที่ดินภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ นะก็เป็นไทม์ไลน์ของ คดีพิพาทนะครับตั้งแต่ปี 46 จนปี 63 ดังนั้น ปัญหาที่ตามมาก็คือปี 2549 ทำไม นางวันธนาไม่ต่อสู้คดี นะ แล้วยอมที่จะ พูดง่ายๆคือไปเซ็นยินยอมเซ็นเอกสาร บอกว่าถูกบังคับให้เซ็น นะครับเป็นประเด็นที่พิพาทปี 2549 ที่เกิดการตั้งคดีเพื่อต่อสู้คดีในการที่จะขอเพิกถอนกรรมสิทธิ์การครอบครองปฏิปักษ์ของนางวันธนา แต่ว่านางวันธนานั้นได้จำหน่าย ที่ดินดังกล่าวนั้นให้กับมูลที่วัดสวนแก้วไปแล้วตั้งแต่ปี 2547 เป็นปฐมเหตุของการนะครับไล่เลียงระดับไปเห็นแล้ว ดังนั้นต้องติดตามดูนะครับว่า จุดจบไม่ใช่จุดสุดท้ายแล้วเนี่ยพระพยอมนั้นจะได้ที่หรือจะได้เงินคืนนะครับก็ ติดตามกันต่อไปนะครับ